สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนไส้กรองอากาศ click 160 กันนะคะ วันนี้เรามาเปลี่ยนกันนอกสถานที่นะคะ หาดบางเทา ตอนนี้ใกล้ที่จะดวงอาทิตย์ตกแล้ว บรรยากาศสวยมากเลย โอเค นี่นะคะ ไส้กรองอากาศที่เราสั่งมาจากแอปช้อปปิ้งแอปหนึ่งราคาไม่ถึง100ค่ะ ถ้าสมมติว่าเราไปเปลี่ยนข้างนอกเนี่ยก็หลายร้อยอยู่ค่ะ ถ้าใครๆที่ว่าพอจะเปลี่ยนเองได้ก็ลองสั่งมาดูกันนะ ไส้กรองอากาศนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนกันในช่วงระยะ 10,000 กิโลถึง 20,000 กิโล ตัวกรองอากาศเนี่ยค่ะ มันจะดูดฝุ่นเข้าไปเยอะ ถ้าสมมติว่าตรงไหนของเพื่อนๆมีฝุ่นเยอะนี่ก็ควรจะเปลี่ยนก่อนนะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะถอดน็อตตรงนี้กันนะ เพื่อจะเปลี่ยน เราก็จะมาลองดูกันว่าเราจะเปลี่ยนเองได้หรือเปล่า โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มมาแกะน็อตกัน ระวังน็อตหายนะคะเพื่อนๆ แกะน็อตตรงนี้ทุกตัวเลยนะ แล้วก็ถอดตรงนี้นะ พอแกะสองตัวนี้แล้วเราก็ง้างอันนี้ออกมานะคะเพื่อนๆ แล้วก็แกะตัวนี้ โอเค โอเคนะ นี่เพื่อนๆไส้กรองของเราสกปรกมากเลยค่ะ เนี่ยมันจะดูดฝุ่นเข้าไปไง เราสมควรต้องเปลี่ยน โอเคแล้วเราก็มาถอดน็อตกัน โอเคแล้วเราก็ดึงออกมานะ นี่นะเพื่อนๆ คือมันดำมาก นี่จริงๆอ่ะคือมันล้างกับน้ำยาได้ด้วยนะเพื่อนๆ ในแอปช้อปปิ้งอ่ะเราเคยเห็นว่ามันจะมี น้ำยาสำหรับล้างอะนะ ก็ไม่ถึง100เหมือนกัน แต่ว่าเราว่าเปลี่ยนดีกว่า เพราะว่า อันนี้มันน่าจะหมดอายุแล้วอ่ะ เพราะว่ามันถึงระยะที่ต้องเปลี่ยนแล้วไง โอเค นี่คืออันใหม่ของเรา อีกอย่างหนึ่งมันก็เหมือนกันเลยนะที่เราสั่งจากแอปช้อปปิ้งอ่ะ เขาก็บอกว่าแท้เบิกศูนย์ อันนี้เราก็ไม่รู้หรอกแต่ว่ามันเหมือนกัน เอ้ยมันก็เขียนเหมือนกันเลยอ่ะเพื่อนๆเนี่ย คือทุกอย่างมันเหมือนกันอ่ะ แล้วมันก็แค่ราคาไม่ถึง100เองนะ แล้วก็มันโอเค ก็ไม่ได้เปลี่ยนยากอะไร แค่เพื่อนๆต้องมีอุปกรณ์ในการแกะน็อตอะไรแบบนี้ แต่ถ้าใครทำไม่เป็นก็กลัวหรือว่าอะไรก็ไปที่ร้านดีกว่า โอเค แล้วเราก็จะกลับมาใส่น็อต แล้วก็ปิดฝา มันก็จะมีรูของมันนะ โอเค นี่ตอนนี้ก็เสร็จกันแล้วนะเพื่อนๆ คือมันแป๊บเดียวมากแล้วก็ง่ายอ่ะ ก็คือใครแค่มีอุปกรณ์ เนี่ย มันก็เหมือนเดิมแล้วอ่ะ แล้วก็แค่ใส่น็อตให้ครบ ตามนี้ แค่เพื่อนๆมีอุปกรณ์เราก็ทำได้ ตอนนี้ดวงอาทิตย์ใกล้จะตกพอดี เพื่อนๆเราไปชมดวงอาทิตย์จะตกกันดีกว่า ใช่ค่ะบางเทาภูเก็ต นี่นะเพื่อนๆกำลังจะตกเลย ให้ชมไปพร้อมๆกัน บรรยากาศคือสวยมาก ที่นี่คือเงียบสงบมาก นี่นะ ชายหาดบางเทา สวยมากวันนี้ทุกคน บ๊ายบายทุกคน วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะทำอะไรกันอีก ก็ฝากช่องกัสสตอรี่ด้วยนะ บาย